คุณกำลังฟัง Reset Mind พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะหยุดทบทวน และเริ่มต้นใหม่ ทุกตอนคือบทสนทนาเบาๆ ที่จะพาใจคุณกลับมารู้สึกอีกครั้ง เพราะบางครั้ง การกดปุ่ม Reset อาจคือสิ่งที่ชีวิตเราต้องการที่สุด ผมณัฐทินันท์เศรษฐนิตนิรันดร์ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ยังเลือกจะหยุดพักใจมาที่นี่ ที่ที่เราไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่ง และไม่ต้องสมบูรณ์แบบก่อนถึงจะได้รับการยอมรับ ที่นี่เราแค่ขอให้คุณอยู่ แค่ให้คุณเป็นคุณแบบไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครเลย วันนี้ผมอยากชวนคุณค่อยๆกลับมาอยู่กับตอนนี้คำว่า อยู่กับปัจจุบัน เราคงเคยได้ยินมาบ่อยใช่ไหมครับ มันอาจฟังดูเหมือนเป็นคำสอนทางธรรม หรือแนวคิดจากหนังสือพัฒนาตัวเอง แต่คำถามก็คือ ในโลกที่ทุกอย่างเร็ว เร่ง และมีสิ่งกระตุ้นเต็มไปหมด เราจะอยู่กับปัจจุบันจริง ๆ ได้อะไร และที่สำคัญทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น บางทีคุณอาจกำลังเหนื่อยกับการต้องเก่ง ทุกวันนี้เราถูกห้อมล้อมด้วยแนวคิดที่บอกให้เก่งขึ้น พัฒนา เร็วกว่าเดิม ทุกคนแชร์ความสำเร็จ แชร์สิ่งที่ทำได้ แชร์ความพิเศษในชีวิต เราเลยเผลอเชื่อว่า ต้องเก่งก่อนถึงจะรู้สึกว่ามีค่า แต่นั่นคือจุดที่หลายคนเริ่มหลงทาง เหนื่อย หมดไฟ จนลืมไปว่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งเก่งกว่าใคร แต่เพื่อมีชีวิตอย่างแท้จริง การอยู่กับปัจจุบันคือทักษะที่ลึกและเปลี่ยนชีวิตได้ คุณเคยรู้สึกไหมครับ บางวันเหมือนร่างกายทำงานอัตโนมัติ ตื่นมารีบกิน รีบออกไปทำงานประชุมจบวัน แต่พอจะนึกย้อนกลับไปกลับจำแทบไม่ได้เลยว่า ทั้งวันรู้สึกอะไรบ้าง เพราะเราอยู่กับหัวมากกว่าที่จะอยู่กับใจ อยู่กับเป้าหมายมากกว่าประสบการณ์ อยู่กับความกังวลมากกว่าความสงบ แต่สิ่งที่เรียกว่าชีวิต มันไม่ได้เกิดในอดีต หรืออนาคต แต่มันเกิดในวินาทีนี้เท่านั้น ในทุกลมหายใจที่คุณกำลังหายใจอยู่ ในความรู้สึกเล็กๆ ตอนที่แสงแดดตกกระทบหน้า ในรอยยิ้มของใครบางคนที่คุณอาจไม่ทันสังเกต ในบทสนทนาเงียบๆกับตัวเองที่ไม่มีใครได้ยิน การอยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้แปลว่าต้องมีสติร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา แต่แปลว่า แค่รู้ว่า ฉันกำลังมีชีวิตอยู่ตรงนี้ ก็พอ ไม่ต้องเก่งขึ้น ไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง แค่รู้ตัว แล้วอยู่ตรงนี้อย่างแท้จริง แล้วจะเริ่มยังไงดี คุณไม่จำเป็นต้องไปเข้าคอร์สแพงๆ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิสองชั่วโมงทุกเช้า แต่คุณเริ่มได้จากการหายใจอย่างรู้ตัว แค่สูดลมหายใจเข้า แล้วรู้ว่าฉันหายใจอยู่ จากนั้นก็ผ่อนลมหายใจออก พร้อมปล่อยบางอย่างที่แบกไว้ การหายใจรู้ตัวเพียงสามรอบ อาจเป็นการรีเซ็ตใจที่ดีที่สุดของวัน ยิ่งตื่นรู้ ชีวิตยิ่งช้าลง แต่ลึกขึ้น เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆ ที่คุณเคยมองข้าม เสียงนกร้องตอนเช้า ความอุ่นจากกาแฟถ้วยแรก อ้อมกอดที่ไม่ได้พูดอะไร แต่รู้สึกมาก และคุณจะเริ่มเข้าใจว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ เพราะในแต่ละขณะ แค่คุณอยู่และรู้ตัว มันก็มีค่ามากพออยู่แล้ว สุดท้ายนี้ ผมอยากชวนคุณกลับมาหายใจด้วยกันอีกครั้ง หายใจเข้า ลึกเท่าที่คุณต้องการ หายใจออก ช้าๆ เท่าที่คุณรู้สึกปลอดภัย บอกตัวเองในใจว่า ฉันไม่ต้องเก่งกว่านี้ แค่รู้ตัวว่าฉันยังอยู่ ก็พอแล้ว ขอบคุณที่อยู่กับ Reset Mind ในตอนนี้นะครับ ถ้าสิ่งที่คุณฟังทำให้คุณกลับมารู้สึก อยู่กับตัวเองมากขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย เราก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ